ฝนตกทั่วไทยน้ำหลากไหลบ่อาจต้าน จึงอาล้นท่วมบ้าน ไรนาจมน้ำเลี้ยวเบิ่งใจหาย หลายมือตกหนัก ฝนบ่ผ่อน
ในเฮือนได้ท่วมน้ำตีนนี่ล่ะ สิว่าเครื่องแข้งก็บ่ถึงอะนะ
อ๋อ กับเฮียนหม้องหั้นนี่ครับ
มองนั่น
ครับ
ก็ท่วมคือกันท่วมน้ำตีนนั่นล่ะ
กับผนังเรือนกับซื่อหม้องใดทางใต้บ่
ใช่
อ๋อ
หมายความว่าอยู่ในเฮือนนั่นล่ะท่วมน้ำตีนเฮานี่ล่ะ
พอท่วมตีนติ
เออประมาณ10 เซน10%ถึงบ่ยังลึกก็ได้
อืมครับ
เนื่องปัจจุบันอิทธิพลพายุไต้ฝุ่นโนรูมีศูนย์กลางจากเมืองดานังประเทศเวียดนาม ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และสถานการณ์ปัจจุบัน เข้าสู่ประเทศไทยด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อเป็นการป้องกันและความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องชาวตำบลคำโคกสูง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลคำโคกสูง จึงได้นำเจ้าหน้าที่พนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลคำโคกสูงออกช่วยเหลือพี่น้องชาวตำบลคำโคกสูง ยกสิ่งของของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขึ้นที่สูง เพื่อเป็นการป้องกันเหตุและเพศภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชาวตำบลคำโคกสูง
รัวหัวใจช่วยกัน น้ำท่วมปี
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลคำโคกสูง
ยังไม่พ้นกรรมน้ำมาซ้ำเติมทุกลำเค็ญตกมาหลายกระดอเกิดมาได้พอเพิ่งเคยได้เห็น แต่เศร้าหอดแลงบ่เว้นตกจนข้ามมือ คือจังแกล้งคน